สวัสดีครับ ตอนนี้พ่อกรมาเล่นกับน้อง JK และทีนี้พ่อกรกินแอปเปิลเรามาดูปฏิกิริยาของน้อง JK ดีกว่า นี่ หนูกินไม่ได้ หนูกินไม่ได้ลูก หนูกินไม่ หนูกินไม่ได้ อ่า ลองดูลองดูไปใกล้ๆ ใช่จริงๆด้วย จะกินแอปเปิล
จะกินแอปเปิ้ล
หนูกินไม่ได้ หนูกินไม่ได้แลบลิ้นมาแล้ว หนูกินไม่ได้
วันก่อนก็เหมือนกัน เห็นแม่ไม้กินขนม แลบลิ้นจะกินด้วย
หนูไม่ได้นะเดี๋ยวหนูต้องโตกว่านี้ครับ ตอนนี้มันกินไม่ได้แอปเปิลนี่หนึ่งปีเลยมั้งเนี่ยกว่าจะกินได้อะ
หนูเพิ่งหนึ่งเดือนครึ่งเองลูก
หนูหนึ่งเดือนครึ่งเองแต่กินไม่ได้ ครับ คุณพ่อเข้าใจ คุณพ่อเข้าใจว่าน้องอยากจะกินอย่างอื่นนอกจากนมคุณแม่บ้างแต่น้องกินไม่ได้อะลูก
อยากกินนมรสแอปเปิลไหม เดี๋ยวแม่กินแอปเปิล
เออ
อืม
หนูต้องมีเหตุผล เดี๋ยวคุณพ่อกินให้หมดละอ่ะ
เดี๋ยวลองเอามายั่วอีกดิ
หายไปไหนแล้วเนี่ยหายไปไหนแล้วเนี่ย
อ่าเห็นพี่ดีเจกินกล้วย กินไหมกล้วย <laughs> เจเอาไปแหย่ใกล้ๆน้องดูดิ
กินไหม
ให้โดนปากน้องนะ
กินไหม
จะจะกินจริงๆด้วย
เจเจกินให้น้องเห็น กินให้น้องเห็น
อร่อยอ่ะ
อย่าแย่น้องสิ ต้องบอกน้อง
หนูกินไม่ได้ เดี๋ยวหนูขี้แตก เดี๋ยว เดี๋ยวมันย่อยไม่ได
อื้ ม ยังย่อยไม่ได้อ่ะไปยื่นใกล้ๆน้องดู ยื่นใกล้ๆน้องดู <laughs> น้องอยากกิน น้องอยากกิน
ก็หนูกินไม่ได้อะลูก หนูยังเด็ก หนูรอแป๊บหนึ่ง
รอให้หนูโตก่อน
อ้าว ไปหมดแล้ว อ่าไม่มีใครกินอะไรละเออ
เซ็งเลย น้องเซ็งเลย
ไม่มีใครกินอะไรละคุยกับคุณพ่อต่อ โอเคไหมเออโอเค หิวเหรอ หนูหิวเหรอคะอ๋อ
มองพี่นู่นพี่กินหมดแล้วกล้วยอ่ะ
หนูหิวเหรอ กินนมไหมหนูกินนมไหมเจเคเมื่อกี้เพิ่งกิน แม่เพิ่งให้กินนมไปเนี่ย
ใช่ กินทั้งวันอ่ะ
หนูอ่ะอืม
น้องแค่หนึ่งเดือนครึ่งเอง แต่ว่าแบบ
ก็หนูอยากกินอย่างอื่นแล้วใช่ไหม
จะคุยแล้วอ่ะ
ใช่ไหม เออเออเออมีเหตุผลไม่เอาบ้านเราไม่คุยกับแต่ขี้ร้อง เราต้องมีเหตุผลในการคุย โอเคไหม อันนี้ไม่ได้ร้องจริง ๆ ถ้าร้องจริงๆนี่อันนี้แล้ว
เออร้องจริง ๆ นี่ นี่คือแบบจะแหกปากกว่านี้
อืมอ่าเออเออเออ
อันนี้แบบร้องแบบไม่ได้ดั่งใจ
พอละ Camera มาเดียร้อง action แตงแตงแตง
อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ